มันก็มีมันก็มีสังคมที่นู่นอ่ะ
ไม่เหงาหรอก
เมืองเขาแบบว่า feel เหมือนเคยเล่น Stardew Valley ว่าเออ
<laughs>
มันก็จะมีจุดแบบรวมคน
เมือง เมืองแบบว่าไม่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะเพราะว่า
ถ้ามันเกิดแถวกลางแมปตัวนี้
วันต้องคุยคนอื่นตลอด
<laughs> มันอยู่บนเรือ
มีคนมีคนคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออเดินไปก็คุยกันแหละเออ
มันก็มีสมาร์ทโฟนเราก็ขอเฮ้ยมันมาเรือใหญ่วะ
เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าแบบทั้งทั้งเมืองอ่ะรู้จักกันหมดเลย
เฮ้ยมันขึ้นมาบนเรือเลยเหรอ
เอาไว้อะไร
ไวโอลีนว่ะขึ้นมาบนเรือเลยวะ
ไวโอลีนั่นเลย
ไวโอลีนขาว skin ทอง
เออไวโอลีนั่นเลย กายฟออยู่ไหนวะ
วิน่ากลัวจัดเลย
โคตรไก่
กายฟออยู่ไหนวะหาไม่เจอ
อันตรายจัดเลยไวโอลีนใต้ดินด้วยตรงเนี้ย
เอ้าอยู่ข้างหลังเหรอ มีคนอยู่ข้างหลังปะถามแบบบนของข้างหน้า
มันจะบิงใส่ผมปะวะ วิ
จะบลิงจะบลิง
มันพยายามขึงเส้นไปแล้วเข้า
เออมันจะมีเส้นแล้ว
มันโดดลงมามันตามมา ตามจริงตามจริง
ตานี้เอาซ้ายขวามานะคือเมื่อกี้ไม่ได้ออกประตูที่แบบ <laughs> อยากเปิดประตู โดนลูกเทไปเล่นพีไฟ
บริงว่ะบริงจริงบริงจริง
คนจริงจับคู่กับลูกเล่นเล้ง
เก็บบอลคืนก่อนคนมันห่วงบอลน่ะ
นี่
คนมันห่วงบอลมากกว่าชีวิต มันบลิงเสียบลิงไปแล้ว
มีแค่ mechanic เท่านั้นที่มีไทย
วิ มันโชว์แบบยิงเส้นแบบแนวเฉียงสี่สิบห้าองศา ยังวนกับมันอยู่เลย
เห็นแล้วโคตรชัด
เออ บอกเลย อุ้ย บอลไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียว มีโอกาสต้องตามเก็บคืนวะ อ้าวใจร้อนนะคุณน่ะ
เครื่อง
เออเอาดิ
แปดสิบ
ตูม ไปเครื่องวะมันสายเกินไปแล้วเออไม่ไม่ไม่ ติดได้ติดเลย มันสายกันไปแล้วเจ้าไวโอลีน
โอเค
มันจะวนกลับไปเอาบอลคืน
เปิดประตูเร็ว
เฮ้ยมันยังตามอยู่เลยผมอยู่กลางแมปพี่เฟรทำวับ เฮ้ยพี่เฟรยืนนิ่ง
ชึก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  เดี๋ยวแล้วเอ๋
ผมจะนักบทหญิงแทน
เปิดเสร็จแล้วท้ายเรือ
เปิดท้ายเรือนะโอเค
ผมพร้อมตายแล้วอ่ะเอาเฮ้ยเขามาเอาผมแทนสิ
เฮ้ยมันไปท้ายเรือวะ ไม่คลิกอีกาขึ้น
เชี่ยมันตีวะครับ
อันนี้คืออะไร
ไปแล้วบาย
เดี๋ยวอีกาขึ้นอีกตัวเตะก็ได้ไม่คลิก ทำไมทุกคนยืนตรงกลางเฉยๆมา แล้วแล้วคืออะไรไรข้าวโพดเปิดไง
อะไรอ่ะ สองประตูแล้ว
เอาเทว่ะเทว่ะ มันจบแล้วเจ้าไวโอลีนเทไปนู่นเทไปไร่ข้าวโพด
เทเพื่ออะไรวะ แล้วก็เทเพื่อแล้วเทเพื่ออะไรอ่ะไม่รู้
เขาไม่รู้ไงว่าอยู่ตรงนี้กันสามคนเขาคิดว่าต้องมีสักคนหนึ่งที่แบบ
ก็รู้นี่หูก็ขึ้นอยู่จะบ้าเหรอ
สามคนไงตั้งสามคน
หูขึ้นอีกาก็ขึ้นงงเกิน
เอาละเม็กไปไหนแล้วอ่ะ ออกมาแล้วกำลังวิ่งมา ยืนจุดอีกาขึ้นน่ะ
อืม
นี่แหละ ของจริงคริกเก็ตอะ ไวโอลีนโดนไปดิห้าเครื่อง
เกิดโคมขาว
ประยุประตู ประตูคมแดง โอ้
โอ้ไวโอลิน
อย่าบอกนะ มันเจอผม
เอากลวย
เอ้ยไม่ว่ะเดินไปตรงอุโมงค์ขาวอ่ะ
เอาอะไล่บาเมด จะเอาหรือเปล่า เฮ้ยดักด้วยว่ะโอ้โหไอคิวสามร้อย อีกแล้วเหรอเป็นช่วยที่ไม่ได้ช่วย
<laughs> ต้องไปโดน
เออเอา
โดนซัด
เอาเควช่วยมา เออ โคตรหา เอาเควไล่มาตรงต้องต้องได้ช่วย
ปีเปอร์ครับผม
มีวาร์ปทะลุไปแจ็คกี้บาร์ตรงหน้าคมขาวอ่ะ เพื่อแบบว่า
ไม่สามารถ
เพื่อจะมีประโยชน์
มาว่าสองชั้นเหรอ
แถวหนีไฟอ่ะ พี่เฟรดลองทำวาร์ปให้มันแบบ
ชอบเดินดักไอ้ตัวเนี้ย
เออ ต้องเออตรงนี้มีวาร์ปเห็นเราปะ
ให้มันขึ้นหนีไฟง่ายๆอ่ะพี่บอยจะได้ฉีกขึ้น
ถ้าเดินเข้า เข้ามานะ
น่าจะต้องโดนแล้วจังหวะนี้
เข้ามาเข้ามาหาเราวิ่งวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งตรงไปตรงไปจะมีวาร์ปที่เข้าตรงไปเลย ขึ้นข้างบนไปเลยขึ้นข้างบนไปดิเอา
ไวโอลินเปเปอร์
พับไม้ให้ไปเลยไป
ลองเปลี่ยนเป้า
ว่าฟาดผู้ล่าเพ่งไม้วะ
ฟาดให้ต้องฟาดฟาดไม้ฟาด
ฟาดเพ่งไม้ด้วยผู้ล่า
เออ
เอ้ยตาบอดเขาเครื่องอย่างเร็ว
ไงเจอเจอ
เปลี่ยนเป้าแล้ว
ไงเออเป็นยังไงระดับวาร์ปของพี่พิตาเป็นยังไงบ้างคะไหนขอสัมภาษณ์หน่อย ให้เขาไล่ คนอีกแทนเฉย
พระเจ้าบาร์เทนเดอร์
จริงวะเนี่ย
ไม่ไล่เราเนี่ยแหละ เจอว้าร์ปหาอะไรวะ
อุโมงค์มีหลุม เครื่องเก่าพี่เฟรดอยู่ไหน
ในบ้านนั้นแหละมั้ง
เอาวะเขาพยายามไล่จัดๆเลยวะ
หลังตึกหรือเปล่า หลังตึกมีเครื่องกับว่า
เขาเล่นบนบ้านน่ะแบบเล่นข้างหลังลูกแอบเล่นเฉย จะได้ไหมชาตินี้จะได้ไหมชาติ
พี่เฟรดจะวนที่เอ้ยมันเปลี่ยนตัวมาหาผมว่ะ
จะได้ไหมชาตินี้จะได้ไหม
เฮ้ยมันมาเอานักบทหญิงตัวนี้แทน
เออจะได้ไหมเนี่ยชาตินี้จะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไปหาพี่เฟรด
ชาตินี้จะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยชาตินี้จะได้ไหมเนี่ย
ปิปเปอร์แล้วโมโหชนเครื่องด้วย
ได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยชาติเนี้ย
เราแล้วโดนแน่นอน
ได้มันดุมันดุมันมันหลอกว่ะ พยายามจัดเลยว่ะ
โดนปลดล็อก skill แล้วตัวโน้ตมาแล้ว ตัวโน้ตแห่งความตายมาโดนทีเดียวแล้วหนืด
โอ้ยความตาย จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย พยายามจัดจัด อุ้ย
อ้าวเรียบร้อยจะได้ไหมเนี่ยเนี่ยส่งพี่บอยไปทำ
โดน
quest
ได้สักครู่นะ เครื่องค้างไว้เยอะ
เครื่องเสร็จปะ
ยังยัง ได้วาร์ป
ตาบอยมันจะซ้ำให้
แต่ไกล วาร์ปของฮิโนชิต้า
อ้าวเปลี่ยนเป้าอ่ะหรือเปล่าไม่เปลี่ยน
อ่าเครื่องเจ็ดสิบเปิด
โอเค
ถ้าแบบว่าแตะหัวหลอกได้น่าจะทันอยู่
ไม่ต้องแตะหรอก ติดได้ปะ
ไม่ได้เก้าสิบ
เดี๋ยวดึงให้
กดได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
มานั่งหน้าเครื่องเลยวะ
ใครดึงก็ได้อย่างเงี้ยใครดึงก็ได้ปะ
อืม อย่าเสียท้ายอย่าเสียท้าย
ให้พี่บอยดึงพี่บอยก็จะมี quest เปลี่ยน
อย่าเสียท้าย
skill มันจะกระทืบ
มันจะพังเครื่องเหรอ เอาวะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ดีดว่ะ
เปลี่ยนหลอกอะดิ
เขาจะรอดีดซ้ำอ่ะ
อย่ามา
เออพาขึ้นตึกแล้วโดดพับไม้อัดหน้า
อย่ามาหลอกอะ
พี่ติ๊ก
ติดแล้วเหรอ
เออ มาอายแตกกูว่านะ
อ้าวเฮ้ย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 ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
หลอน
เฮ้ยมาว่ะพี่เฟรด
กองกันอยู่สี่คนตรงเนี้ย
พี่เฟรดขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมันจะเอามันจะเอาพี่อยู่อ่ะมันจะเอาพี่
เออมันจะเอา
ดีติ๊กเกอร์ดิไอดีติ๊กเกอร์ดีติ๊กเกอร์ดีติ๊กเกอร์แล้ว
มันมันลงมันลงมันลงมันหนีไฟ
เทเลเลยวะไม่มีใครอยู่ตรงนี้ปะเอ้าแย่แล้ว
เอ่อ ต้องเปิดประตูก่อนวะ
ผู้เสียสละ
ว่ายาวกี่ทำยาวเร็ว
เปิดคนนึงเปิดคนนึง
วางในบ้าน
เฮ้ยมันจะมาซัดผม
แย่แล้วไม่มีใครเปิดประตู
เฮ้ยตีโคตรไกลอ่ะ พี่เฟรเปิดประตูแล้ว
แย่แล้ว
ไปประตูไปประตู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 
อ๋อพี่เฟรจะดึงใช่ไหมมีไทยเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยมันมามันมาไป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 
ต้องอ้อมบ้านเนี่ย ขึ้นบ้านแล้วก็อ้อมไปข้างหลัง
เอาแล้วดีดดีดดีด
แย่แล้วแย่แล้วผมบอกเลยแย่แล้วแย่แล้วจังหวะเนี้ย
ลอยกี่ลูกลอยกี่ลูก
เออเราผมลุกอะแต่มาผมลุกไปดึงไม่ได้อะ
เดี๋ยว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 เข้าด้วยน่าจะเฟสสองอะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าด้วยให้
มันจะอุ้มผมวะ เฮ้ยพี่เฟรดพี่เฟรดตาย
ตายแล้ว
ลุกก่อนก่อนลุก ก่อนลุกก่อนลุกก่อนเร็ว เอา
ลุก
ชิด
ว่ะ
ไม่คุ้มเลยลุกตอนนี้
มาตะฟักเกอร์
ไม่น่าลุกเลย
ได้ไหมออกได้ไหมออก
ออก
ตายแล้วด้วย
เอ้ย
ไม่ได้พี่เฟรดตาย
ไงประเด็น
ตายแล้ว
พี่เฟรดต้องแบบ save ตัวเอง
แย่แล้วอ่ะ
เมื่อกี้ไม่อายไม่ยอมบล็อกพี่อ่ะ แต่ว่าบล็อก
บล็อกไงโลกมันยาก
บล็อกเขาบล็อกไม่ได้แล้ว
ผมลุกเองก็ได้เออหน้า
แอร์ลุกแล้วด้วยดิประเด็น
ออกสอง
ตายสอง
ออกสองจ้ะออกสอง เอ้า ไอกี ไอกีลุกไปแล้ว
ใช่ลุกไปแล้ว
คานออกคานออกคานออกเอ้ยเขาจะเอาไอกีว่ะ
เออมันจะจับนั่ง
เขาละ
มันจะเอาพี่พี่บอยกัน
ทำได้ไหม
เฮ้ยมันต้องมาอุ้มนะแข่งกับเวลา
อุ้ยเกือบ
ต้องอุ้มแล้วจริง เรียบร้อยแก้คำ quest ช่วยสมใจ
ออกแล้วจ้า
เออออกเลยเลย
เอาไงหรือจะเอาหรือจะ
เอา
ยากแต่ผมมี
เอา
warp นะครับอยากจะอยากจะพิเรน
เหรอ
เออถ้าอยากจะพิเรน
ไปดิ quest อะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ตาแดงหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มีแต่ดีดโน้ตอะ หลบโน้ตได้ก็ทำได้แค่ตีอะ
กลัวเป็นคนกลัว
ขอแค่ผม แปะ warp ได้ผมรอดเลย
อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม
เขามีเทเล
หลบดีดให้ได้ก่อนแบบใจเย็นๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฟด
ตาตาดาดาตาตาตาดาดา
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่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 ย
เฮ้ยติดเก้าอี้ติดเก้าอี้
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แม่งแบบหน่วง
มาแล้วพี่บอยตามมันตามใคร
ไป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 
ตามใคร
ไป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  เมื่อกี้พลาดเองอ่ะมันหน่วง
เฮ้ย เฮ้ย
มันเดินไปดักมันเดินไปดักประตูแต่มันมีเทเลอีกรอบแล้วเอ
โคบไปโคบไป โคบไปโคบไป
โคบอยู่สามสิบอ่ะ กลับมาจับชัวร์ แม่งมีตี warp ด้วยว่ะหาอยู่สแกนกรรมอยู่เดี๋ยวจะลุกละ
ไอกีมีไทยอ่ะไอกีมีไทยด้วยอ่ะ
มี
ไอ้กี่มีไทยแต่มันไม่ได้ดึงง่ายไงอะไร
ขอแค่มันจับพี่บอยนั่งจริงอะ
เมื่อกี้ผมพลาดอ่ะ จะจับละจับ
เฮ้ยพาไปเฮ้ยวางว่ะโคบไปโคบไปโคบไป
ไปวางว่ะให้ ครบอยู่ครบอยู่ให้จับวาง วางจริงวางจริง
โดนโดนโดน เออเรียบร้อย
ไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
เรียบร้อย
ติ๊กเกอร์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 
อย่าไปทำเขา
ติ๊กเกอร์เออติ๊กเกอร์
เอาแล้วเขาไม่ได้ติดใส่เราใช่ไหม
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
ไม่รู้เขาไม่ได้แปะนะ
อืม
ติ๊กเกอร์หน่อยเลยติ๊กเกอร์หน่อยเออติ๊กเกอร์หน่อย
ว่ะเมื่อกี้แบบพลาดอ่ะมันตอนแบบโดนแล้วแบบตัวแม่งไหลๆเกือบ
เออผมก็แบบอยู่ๆก็แบบ
อุตส่าห์ช่วยจะสวยแล้ว
โดนอุ้มตีอ่ะ